ของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นตาจนใจแพ้ จ้องตาใจเต้นจนตับแทงผู้บ่าวพ่อแม่ อีสานตา จีบเป้าอุดรแบบชาวร็อก ว่าเป็นลองบัวลอยอยู่ว่าบ้านนี้พ่อแม่นสิ ต้องมนต์ของเขาหรือนี่จะโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่จะโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นตาจนใจแท้จ้องตาใจเต้นจนตับแทงผู้บ่าวพระแม่ อีสาน จากอีสานใต้สิพาพี่น้องนาฮาน ไปงานแข่งเรือบ้านหนองหอย ขอเสียงฝีพายนาฮานแน่จ้า ผู้ใดอกหักก็มาพายเรือแข่งกันเด้อ น้องคนเกษตรวิสัยอายพนมไพรบ่ไกลกันอย่างหน่อย งานแข่งเรือพนมหอยงานแข่งเรือพนมหอยนั่งเชียร์อยู่บนพลหอยฝีพายอย่างอายเพื่อนตา เห็นเรือลำชีมวนลายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนก็น้องไม่กล้าจะไปทักทายตัวเพื่อน เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเงินถ้าไอ้แพ้เป็นลูกเมียเชียร์เธอ อยากสบตา อยากอายเขามองเพลินเพลินอยากสบตาอยากอายเขามองเพลินเพลินดูกันเกินเกินดูนานๆเธอเบากัน โยกผู้สาวโยก มือแข่งเรือน้องกดกัน น้องกดกันมันเก่งหลายยานเหน็ดเหนื่อยสื่อบักเลื่อยบักบวกบักโมของฝากพี่ชายเชียร์จนหอดตอนตายนุ่มฝีพายอย่าไปแเด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มพี่ชายอย่าแพ้เด้อ เอาอย่าเพลออย่าเพลอเข้าแข่งขันเอาอย่าเพลออย่าเพลอเข้าแข่งขันรวมแรงกันฟันทุกคนต้องเอาธงชัย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นักดนตรีคือห่าวแท้
กันจะเอกกัดฟันกัดแขวกันจะเอกกัดฟันกัดแขวเรียกเอาลิ้นหลอกเทฟังนี่ขอเธอแต่อายก็ภายในกับไอ้ได้จะไปเป็นเรือผู้ปีสักทีเป็นเรือผู้หักใจสักคืนแผ่นดินกวงแผ่นดินกวง อย่าเพ โอ้ย เอาบุญจำบุญจำบุญจำบุญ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  หัวเรื่องก็เป็นแบบนี้เนาะ เบียร์บ่พอดอีกบ่ กับทำเขากับทำ
คือจังสิว่าหอดเข่านี่ล่ะ
ขอบคุณเพื่อนสาวนักดาว
นอนหลับฝันขึ้นดีใจบ่ซึ้งพ่อเม็ดเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์คิดขึ้นมาน้ำตาย้อย
เป็นจะไหนนอกใจที่นั่งอยากคนสวย
ฝันลาย
คือกระวนกระไว้ขาดงานห้นอยู่คือบา
เอา
เหลียวเบื้องหน้าพ่อปันกับกล้วยเน่า
แน่
หรือว่าผีว่าผัวว่าซ้ำเศร้าพี่อภัยบ่เซิงให้ตีอีนี่
โอ้ยอีแจ๊คอีห่านี่จะมาหาเราเดี๋ยวเนี่ยโตของเราก็คิดหลายพอแห้งแล้ววอใกล้ฝันนั่นนี่จนว่าเราสะดุ้งตื่นอยากมายืนรอใหญ่ๆให้คิดหลายนะแจ๊ค
เอาฝันอย่างคือให้
ฝันหยัง
ฝันว่าเทวดาเนี่ยเอาประกันมาฟันคอเห็นมันสิเป็นอย่างบลามุเจ้าว่านะนะ
เป็นตาญาติ
ตายตาย
ฮะ
ฝันทั้งที่ตายแท้แน่นอน
บัวตายไปมึงตัวเราเป็นอมตะสิมาตายได้จังใด
ตาย เอาตาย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 
เด็ดพี่
ถามผัวเบิ้ง
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายพ่อมาเห็นหน้าแล้วดังมีเรื่องว่าสบายใจ นั่งผีเสื้อสมุทร มันมีเรื่องไหนสำคัญหรือกระวนกระวายใจเรื่องใด บอกให้พี่ฟังแหน่
เสด็จพี่เพคะ ตัวน้องนี่ฝันลายจนยานสั่นขวัญผวา ฝันว่าเทวดาเอาประกันมาฟันคออยากแต่ตายและทางน้อง
ฮะ
ฝันแบบนี้มันเป็นฝันดีหรือฝันร้ายแบบใดเพคะเสด็จพี่
พี่น้องเอ๋ยพาอภัยมณียิ้มอยู่ในใจคือได้ทา แล้วกอดอุ่นสี่พันยาเมื่อเดินวนมองน้อง แล้วฝันลายให้พายหนี นับตั้งแต่มือนี้ วันมาอยู่ในกายฝันลายหมายถึงชีวิตให้คิดหาหนทางแค่
ชีวิต น้องนี่แลดูอายด้วยสายตาที่หักห่ ง ย่านแต่ดวงนี้น้องสิตายทิมพังพี่ชัง มีทักแก่บายเสด็จพี่ผัวควร น้องทบทวนความฝันคิดขึ้นมาน้ำตาย้อย
อย่าสมมติใจหน่อย ตั้งสติแล้วฟังพี่
เหตุจังใดเพคะเสด็จพี่
แนวทางออกที่ดีไปจำศีลเท่านั้นครบ3 มื้อเขาบ่กิน
จำศีลพระอาจารย์
บำเพ็ญเพียรสิซอยใดเพื่อขับไทยเว้นกรรมขนองทำตามแผนจังสิขาดกรรมได้
ทั้งกอดผัวทั้งให้ ความจำเป็นเข้ามา สู่ เมียสิต้องต่อสู้ดีให้บ่หวั่นไหว น้องสิไปบำเพ็ญเพียรอยู่ป่าดงแดนดาว
ไป3 มื้อเท่านั้นละ
สินสมุทรเฮาอยู่ทางใดลูกชาย แม่
สินสมุทรมาแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ยับเข้ามาให้กอดแน่แม่นี่มือแปดด้าน ยานไตทิมได้หำให้ มันใจ น้อง สินสมุทรลูกหลา ตัวของแม่ต้องไปจำศีลอยู่ในป่าเป็นเวลา3 มื้อเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์กับขันลายครั้งนี้ แม่ขอให้เจ้ากับพ่ออยู่ในธรรมนี้อย่าได้ออกไปใส่ นี่คือสอยสังวาน หามีอันตรายอย่าฝาดฟันศัตรูลายเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่เสด็จแม่ไปแล้วครบ3 มื้อเฝ้ากลับมาเด้อสินสมุทรคิดฮอดแม่พระเจ้าค่ะ
นางผีเสื้อสมุทร คงจะเป็นเพราะว่าเจ้าได้ไปสร้างกรรมทำเวรหรือไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา แค่ไปจำศีลไปกินไปท่านไปภาวนาแค่3 มื้อคงจะพอเสียเวลาจนเกินไปแจ็คกี้เอ้ย พวกเจ้าก็เช่นเดียวกัน บริวารของนางยักษ์ทั้งหมดทุกตนทุกโตเนี่ยจะต้องไปกินไปท่าน